ตอนนี้เราอยู่ที่บูธ
สวัสดีค่ะ
Maserati นะครับ ตอนนี้เราอยู่พี่อะไรครับ
สมายค่ะเป็น
โอ้
sales consultant ของ Maserati Thailand นะคะ
ครับ วันนี้นี่เอ่อโชว์โชว์รูมของ Maserati เนี่ยเขาเอารถอะไรมาโชว์ในมอเตอร์โชว์บ้างครับ
ค่ะ วันนี้ขนมาสี่รุ่นด้วยกันค่ะ แล้วก็พิเศษเลยนะคะ วันนี้จะมีเป็นรถ Formula E ค่ะ จากสนามแข่งเลย
อืม
ก็เป็นตัวท็อปสุดของเรานะคะ เพราะว่า Maserati ทำทีมแข่ง Formula E อยู่ด้วยค่ะ
โอ
ก็เป็น้รุ่นชื่อว่า Tipo Folgore ค่ะตัวนี้ศูนย์ถึงร้อย
อ๋อ
หนึ่งจุดแปด วินาทีเท่านั้นค่ะ
หนึ่งจุดแปดวินาทีเหรอครับ
ใช่ค่ะ เร็วมากยังไม่ทันกระพริบตาเลย
คันนี้นี่เอ่อ ยังไม่ทันกระพริบตาเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้นี่ของจริงเลยใช่ไหมครับ
ของจริงค่ะคันนี้ใช
โอ้โห สว่ยมากครับ แล้วคันที่อยู่ด้านหลังเรานี่คืออะไรครับ
ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะ จะชื่อ Grand Cabrio นะคะจะเป็นตัวสปอร์ต
อืม
สอง ประตูสี่ที่นั่งเปิดประทุนค่ะ แล้วก็ถัดมาเลยจะเป็นตัว
อ๋อ
Gran Turismo นะคะชื่อจะคล้ายๆกัน
ครับ
คือเป็นโฉมเดียวกันเลย แต่แค่ว่าเป็นหลังคาแข็งค่ะ คูเป้นั่นเอง
อืม ครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูชมหน่อยได้ไหมครับ
ใช่ ได้เลยค่ะ
ตัวนี้นี่ใช้เครื่องยนต์อะไรครับ
ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Nettuno Engine หก สูบค่ะ ห้าร้อยห้าสิบ แรงม้า เป็นตัวเครื่องยนต์เดียวกับเอ่อ
อืม
เอ็ม ซี ยี่สิบ ค่ะที่เป็นซุปเปอร์คาร์ปีกนกค่ะ
อ๋อ อื
ใช่
ม อันนั้นนี่ใช่ตัวท็อปของ Maserati ใช่ไหมครับที่เห็น
ใช่ค่ะ Trofeo ก็คือเป็นรุ่นท็อปของ Maserati ค่ะ
อืม สวยมากเลยครับ สวยมากเลย
ใช่แล้วก็ตัวนี้เป็นสีพิเศษด้วยเป็นสีเทาด้านค่ะ ชื่อสี Grigio Malati Opaco นะคะสวยงามมากๆ
อื ม ใช่ แล้วยิ่งเปิดประทุนแบบหลังคาผ้าด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ตัวนี้เป็นหลังคาผ้าความพิเศษของมันเลยก็คือจะสามารถเปิดปิดได้ในระยะเวลา สิบสอง วินาทีนะคะ
สิบสองวินาทีใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็ขับรถอยู่ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็สามารถเปิดปิดได้เช่นเดียวกันค่ะ
อืม งั้นเดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูภายในหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ภายในผมว่า
ค่ะ
คันนี้นี่สวยมากเลยนะ ยิ่งเฉพาะตรงตาแบรนด์ Maserati ด้านบนด้วยเนี่ย แล้วสีแดงตัดกับสีดำพอดีเป๊ะเลยเนาะ
ใช่ คือตัวเนี้ยเบาะของเราคือเป็นโปรแกรมที่ให้ลูกค้าสามารถ configuration ได้ตามสไตล์ของตัวเองเลยค่ะ จะเป็นเบาะสีแดงล้วน เบาะสีครีม เบาะสีดำ stitching เดินด้ายเหลืองอะไรก็ได้ค่ะ
อืม
ใช่ ตามสไตล์ของตัวเองได้เลย
อืมแล้ว
แล้วก็ตัวนี้ก็คือเอ่อนอกเหนือจากนั้นนะคะ ความพิเศษของตัวรถสปอร์ตของเรา มันจะไม่ใช่ด้านหลังที่เป็นแบบ dog seat ก็คือเราจะมีคอนเซปต์ว่าเป็นรถ
อืม
Grand Tourer ที่คนนั่งหลังจะสบายเท่ากับคนที่นั่งข้างหน้าเลยค่ะ
อ๋อ
ใช่ เพราะว่าตัวเบาะเนี่ยทำมาสมมาตรกับเบาะคู่หน้า แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกเป็นของตัวเองด้วย อย่างเช่นที่วางแก้วน้ำ ที่ชาร์จแบตค่ะ มี Air Controller แล้วก็มีเครื่องเสียงลำโพงอยู่ในจุดตำแหน่งที่ตัวเองนั่งด้วยค่ะ
อ่า อืม ใช่ เพราะว่าอันนี้กำลังจะพูดเลยครับว่าด้านหลังเนี่ยมันดูนั่งสบายนะ
ใช
ไม่เหมือนของคนอื่นนะ
่
ถ้าของเบนซ์เนี้ยมันทีมันอาจจะแคบไปหน่อย แต่ว่า Maserati เขาบอกว่าคนด้านนั่งด้านหลัง
ค่ะ
ต้องสบายเหมือนคนด้านหน้าใช่ไหมครับ
ถูกต้องใช่ค่ะ
โอ้โห อันนี้ใครตอนแรกๆอาจจะงงหน่อยนะ เพราะผมก็งงมันแบบมันต้องกดแบบกดตึกอะโอเคอะลองดูภายในครับ
เขาจะเรียกว่า flush door handle ค่ะ เป็นประตูที่ทำออกมาให้เรียบเสมอไปกับตัวรถเลยค่ะ ใช่ จะได้ดูทันสมัยมากขึ้น
อืมแต่ประตูนี่ยาวมากเลยนะ
ยาวมากค่ะอันนี้คือเป็นลักษณะเด่นพิเศษเลย
ใช่
เพราะว่าเป็นทรง Grand Tourer นั่นเองค่ะ
ใช่ ลองดูครับโอ้
เปิดกว้างมากเลย
ยาวมากเปิดกว้างมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
คล้ายๆกับอะไรนะประตูของโรลส์รอยเลยนะโรลส์รอยก็ยาวแบบนี้เหมือนกัน
ใช่ถูกต้องแล้วก็เป็นประตูไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ จะสังเกตได้จากตัวปุ่มภายใน อันนี้จะเป็นปุ่มกดประตูแล้วก็ดันออก
ปิด อ๋อ
ใช่ จะเป็นประตูไฟฟ้าค่ะ
นี่ครับตรงนี้นี่มีปุ่มกดปิดประตูเองด้วยใช่ไหมหรือว่าดัน
ใช่ค่ะ ตัวปุ่มกลมๆเลยกดแล้วก็เปิดออกได้เลยใช่
กดกลมๆปั๊บเดี๋ยวปิดอ๋อเดี๋ยวเปิดออกใช่ไหมครับ
คือจะไม่มีด้ามจับตัวประตูที่มันคลาสสิกคลาสสิกเราไม่เอาแล้วเราเอาแบบเท่ๆเลย
อ๋อโอเค โอ้งั้นเดี๋ยวขอ
แล้วก็ถ้าเกิดว่ากรณีรถจมน้ำรถแบตหมดนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าเราจะมีสลักด้านล่างอยู่ด้วย
อ๋อสลักด้านล่างให้เปิดอีกทีนึง
ใช่ คิดเผื่อมาแล้วเรียบร้อย
โอเคนี่เหมือนของโรลส์รอยเลยครับแต่ว่าอันนี้สามารถกดเปิดประตูจากภายในได้เลยใช่ไห่มครับ
ใช ถูกต้องเลยค่ะ
โอ้โห
เป็นประตูไฟฟ้าค่ะ
ใช่แต่ว่าด้านล่างก็ยังมีที่เปิดสลัก
มีสลักฉุกเฉินใช่กรณีรถจมน้ำรถแบตหมดค่ะสามารถเปิดืได้เหมือนกันค่ะ
อืม อ ม ใช่ครับแต่ว่าถ้าแบตไม่หมดก็เปิดได้เหมือนกัน
เปิดได้เหมือนกันนะคะ <laughs> ตัว seat นะคะ
ใช่ครับอ๋อ อืม
ก็เวลาเปิดก็คือจะดึงขึ้นอย่างนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็เขาก็จะเป็น welcome seat เลื่อนเข้าเลื่อนออกอัตโนมัติ เป็นประตูเออเป็นเบาะไฟฟ้าใช่ค่ะ
เบาะไฟฟ้าเนาะใช่อืมตอนปกติเนี่ยทุกคันเนี่ยเดี๋ยวเขาอ่ะจะลองนั่งหน้ากันเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตลองนั่งหลัง
ค่ะ ยินดีเลยค่ะ <laughs> ได้เลยค่ะกล้าท้าเลยผู้ชายร้อยเก้าสิบก็นั่งได้สบายมากนะคะคัน
อยากรู้ว่าด้านหลังมันจะสบายเหมือนที่เขาว่าไหมนะ อันนี้ขออนุญาตนะครับ อืม โอ้ โอเคนั้นก็อันนี้อะไรนะสูงร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับ
ค่ะ
ก็ตัวใหญ่อยู่แต่ว่าไม่มันอย่างที่เขาบอกจริงๆนะ
ใช
ตอนแร่กก็นึกว่ามันจะแบบว่านั่งนั่งแคบอะเพราะว่าเคยนั่งตัวเก้าแปดตัวอะไรนะเก้าหนึ่งหนึ่งมาก่อนตัวเก้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นสองบวกสองนะแต่อันเนี้ยมันเหมือนนั่งรถซีดานธรรมดาเลย
ใช่ค่ะ
มันบอกผมบอกเลยว่าสบายมากเลยคันเนี้ยโอ้อันนี้ก็ถือว่าเป็นรถครอบครัวได้นะ
ใช่
สามารถขับไปไหนมาไหนได้แต่ว่าก็ยังมีความสปอร์ตอยู่ในตัวนะฮะใช่โอ้โอเคเดี๋ยวนั่งหลังเสร็จเดี๋ยวลองนั่งหน้ากัน
<laughs>
เมื่อกี้เราลองนั่งหลังก่อนแล้วเดี๋ยวเราลองนั่งหน้ากันว่าความรู้สึกมันจะเป็นยังไงนะครับไอ้ยาอืมก็อันนี้นี่อะไรนะผมว่าอันนี้ก็เตี้ยไปนิดนึงแต่ว่าผมว่าถ้าเปิดประทุนขับเนี่ยผมว่าชิลมาก
ใช่
feel แบบว่าไปขับไปทะเลเนาะใช่ไหมยิ่งของ Maserati อันนี้นี่กดแล้วมันปิดเองไหมครับหรือว่าต้องดึง
ต้องดึงค่ะถ้าเวลาดึงดึงเข้าได้เลย
ต้องดึงเนาะ ต้องดึงเข้าเดี๋ยวผมลองกดเปิดดูนะนี่อันนี้คือไม่ต้องกระชากไม่ต้องอะไรเลยแค่ใช้นิ้วโป้งกดปุ๊บแล้วมันแบบเบาะออกกันเลยนะ
ใช่ ดันออกเบาๆได้เลย
ผมว่าดีมากสวยมากแล้วอันนี้ก็อะไรนะตัวตัวตรงนี้นี่มีอะไรเด่นบ้างไหมครับอยากรู้บ้าง
ตัว พวงมาลัยนะคะก็จะมีจุดเด่นตรงที่ถ้าเกิดเคยได้เห็น เอ็ม ซี ยี่สิบ มาแล้วพวงมาลัยเขาจะเหมือนกันเลยค่ะ
อืม
ก็คือเขาจะออกแบบเป็นเหมือนจอยเกมเลย
อืม
ตัว Paddle Shift ก็คือจะใหญ่มากนะคะ แล้วก็สามารถสั่งการฟังก์ชันต่างๆ ผ่านตัวพวงมาลัยได้เลย่ค่ะ
ใช
ก็จะมีตัวไฟที่เป็นเลเซอร์อยู่บนปุ่มนะคะ
อืม ผมเห็นเลยนะ ตรงนี้เนี่ยมีปุ่มควบคุมเยอะมากเลย
ใช
อยาก่ให้ลองมาดูตรงด้านหน้าว่าเป็นยังไงเป็นหนึ่งไฟมันดับทำไงเนี่ย
ค่ะ ได้เลยค่ะ
เออ ไฟมันดับ เดี๋ยวรอรอก่อนรอก่อน อ่าพอดีไฟตรงนี้มันดับไม่
ใช่ ถ้ามีไฟก็คือต้องมีกุญแจอยู่กับตัวค่ะ แล้วก็กดใช่ค่ะ
อ๋อต้องมีกุญแจอยู่กับตัวใช่ไหมไม่เป็นไรอะก็ด้านหน้าเนี่ยคือตรงนี้นี่ผมบอกเลยว่าแผงควบคุมเนี่ยหลายปุ่มมากเลยนะ แล้วก็ตัวตรง จอควบคุมเนี่ย ผมบอกว่าใหญ่นะ ผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่า ดูผู้ดีมากเลยอะดูผู้ดีมากเลย
ใช่
แล้วก็ตัวเกียร์นะครับ ตัวเกียร์เนี่ยมันก็จะให้กดปุ่มตรงนี้เอา ไม่ได้เป็นตัวเกียร์ข้างๆ หรือว่าจะเป็นเกียร์ตรงกลาง ตอนนี้คือจะให้กดปุ่มตรงคอนโซลแล้ว ใช่ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มีตัวนาฬิกาด้วย ตัวนี้เนี่ยจะเป็นนาฬิกาแบบดิจิตอลนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนจากความคลาสสิกเป็นของสมัยใหม่ เป็นแบบว่าแล้วเป็นแบบ new เลย ตรงนี้นะยังเปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกาได้ด้วยนะ เป็นได้ทั้งเข็มทิศ เป็นได้อะไรหลาย ๆ อย่าง แต่ว่าพอดีไม่ได้เอากุญแจมาด้วย อันนี้ก็ถือว่าสวยมาก แล้วก็ผมว่าตอบโจทย์กับการใช้งานของคนตอนนี้นะ เพราะว่ามันไม่ได้แบบว่าสปอร์ตจ๋า แต่มันสามารถใช้ได้ทุกวัน ใช่ เดี๋ยวเราลองไปดูคันต่อไปดีกว่า เขาบอกว่าคันต่อไปเนี่ยไฮไลท์เลย เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปครับ
ค่ะ ได้เลย
ได้ข่าวว่าคันนี้นี่มีคันเดียวในประเทศไทยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือความพิเศษของคันนี้ที่เอามาโชว์เลย คือจะเป็น Gran Turismo นะคะ ที่คันเดียวที่ได้โควต้ามานะคะ ในประเทศไทย
อืม
แล้วก็จริงๆ รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษที่ทำเฉลิมฉลองครบรอบแบรนด์ Maserati ครบรอบ หนึ่งร้อยสิบ ปีค่ะก็
โอ้โห
ห้าสิบห้า คันจะเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็อีก ห้าสิบห้า คันจะเป็นสีราเมโฟโกเร่หรือว่าสีทองแดงนะคะ
ใช่สีแบบล้อไหมครับ
ใช่ค่ะ จะเป็นสีนี้เลย คือสีทองแดงเนี้ยได้คอนเซปต์แล้วก็ไอเดียมาจากตัวลวดในสายไฟค่ะ
อ๋อ
ใช่
แต่ผม
เพื่อเป็นสื่อในรุ่นไฟฟ้านั่นเอง
อ่าแต่ผมว่าตัวนี้
ค่ะใช่
ผมว่าเด่นมาแต่ไกลเลยนะ ผมเห็นปั๊บแบบว่าเอ้ยสวยมากเลยอ่ะ
<laughs> สีเด่นมาก ใช่
ใช่ไหม
สีนี้คือเป็นสีที่ไม่สามารถ config ในระบบได้นะคะ
เป็นสีที่ limited ใช่ไหมครับ
Limited เท่านั้นค่ะ
ใช
ใช่
่
คันนี้ก็จะเน็ตอยู่ที่ สิบแปดล้านเก้านะคะ รอเจ้าของอยู่ค่ะ
อืม อืมเราเจ้าของอยู่นะครับใคร
สนใจเข้ามาชมที่บูธได้
มีตังค์นี่เข้าคันนี้เลย เข้าคันนี้เลยนะครับ
ใช
ก็เดี๋ยวเราลองดูหน่อยครับว่าคันนี้เนี่ยมันพิเศษยังไงอีกครับ
่
ที่นอกจากผลิตน้อยครับคันนี้
ได้ ค่ะ คันนี้ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าตั้งใจเอามาจอดเทียบเคียงกับตัว Formula E คันข้างๆนะคะ เพราะว่าคือเขาเนี่ยถอดแบบแล้วก็เทคโนโลยีนะคะ มาจากคัน Formula E คันนั้นเลยค่ะ
โอ้โหแปลว่านี่คือรถที่สามารถลงถนนได้
ใช่
แต่ว่าถอดแบบจาก Formula
ลงถนนได้ Formula E ใช
E
่
โอ้โห แต่ว่าคันนี้นี่ความแรงไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาค่ะศูนย์ถึงร้อย สองจุดเจ็ด วินาทีเท่านั้นเอง
สองจุดเจ็ดวินาที
ใช่
เร็วมากเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้คันนี้นี่เครื่องยนต์อะไรครับ อยากรู้มากเลย
ตัวนี้เป็นไฟฟ้าล้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เรายังทำเป็นตัวน้ำมันล้วนด้วย
โอ้โห
เป็นเครื่องสันดาปที่เอาเครื่องบล็อกเดียวกันกับ เอ็ม ซี ยี่สิบ มาใส่ค่ะ แต่สำหรับใครที่ชอบตัวเครื่องยนต์แรงๆเลย ก็คือแนะนำเป็นไฟฟ้าล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้าค่ะ ตัวนี้ สาม มอเตอร์เลยค่ะ
สามมอเตอร์เลยปกติ
ใช่ค่ะ
เยอะก็สองก็เยอะแล้วนะอันนี้ให้ถึงสามเลยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็คันนี้เนี่ยถ้าขึ้นชื่อว่ารถไฟฟ้าต้องถามคำถามสำคัญเลยคือ
ค่ะ
วิ่งได้กี่กิโลครับ
คันนี้เน็ตอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี นะคะ
อืม
ก็ไม่สวิงค่ะ คือขับได้จริงจากการใช้งานจริงระยะทางไกลมาแล้วนะคะ
อืมแล้วอันนี้ชาร์จนานไหมครับ
ชาร์จ คือตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ากิมมิคของมันคือชาร์จเร็วหนึ่งร้อยกิโลเมตร
ชาร์จเร็ว
แค่ ห้า นาทีเท่านั้นค่ะ
ห้านาที
ใช
หนึ่งร้อยกิโลเมตรได้ภายในห้านาที
่
โอ้โห
ใช่ค่ะ
คันนี้แปลว่าไม่ต้องกลัวเรื่องอะไรนะ เติมน้ำมันไม่ต้องกลัวเรื่องแบบว่าเชื้อเพลิงเลย
ไม่ต้องห่วงเลยค่ะแวะเข้าห้องน้ำยังไม่ทันเสร็จเลยค่ะ
แป๊บเดียว
เต็มแล้ว
เต็มแล้ว แป๊บเดียวเต็มแล้ว โอ้โห
<laughs> ใช่
สุดยอดจริงๆครับ แล้วคันนี้ได้ดูภายในได้ไหมครับ เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวต้องโอเคเอาละ
ได้เลยค่ะ เปิดได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น flush door handle เหมือนกับคันเมื่อกี้นะคะ
ใช
ที่เปิดเลย
่
ตัวนี้ภายในก็มีการตกแต่งพิเศษจากคันเมื่อกี้นะคะ ก็คือเอ่อจะเป็นตัวเบาะ laser cut ค่ะ ซึ่งภายในก็จะเดินด้าย stitching แล้วก็ปักหัวหมอนสีน้ำเงินนะคะ ซึ่งเบาะลายนี้สีนี้ไม่สามารถ config ได้เหมือนกันค่ะ
โอ้ โห
เฉพาะคันนี้คันเดียวเลยนะคะ รวมถึงโลโก้ตรงเสา C นะคะ ก็จะเป็นตัว Trident
อ่าตรงนี้
พร้อมกับเลข หนึ่งร้อยสิบ ปีนะคะ เพื่อบ่งบอกว่าเป็นรุ่น limited เฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยสิบ ปีของแบรนด์ค่ะ
อืม คันนี้เนี่ยครับ ผมบอกเลยครับว่าสวยมากยิ่งเบาะดำแล้วก็ตัดด้วยด้ายด้ายสีน้ำเงินแบบนี้นะ
ใช่ เป็น laser cut ด้วย
เหมือน เหมือนมหาสมุทรเลยเนาะใช่พี่เรา
ใช่ค่ะ คือสีน้ำเงินเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นสี signature ของแบรนด์ Maserati ค่ะ
โอเค ก็คันนี้เนี่ยผมบอกก่อนเลยว่าผมไม่นั่งหลังแล้ว เพราะว่าเคยนั่งคันเมื่อกี้ไปแล้ว รู้เลยว่าสบายอยู่แล้ว แต่ว่าต้องมาดูคันด้านหน้ากัน ว่านั่งด้านหน้าเนี่ย
หลังคาจะติดหรือเปล่า
หลังคาจะติดหรือเปล่า
อ่า
ใช่เหมือนคันเมื่อกี้มันหลังคาจะติดหรือเปล่า ต้องลองดูข่
ใช
ออนุญาตนะครับ คันนี้ก็กดกดเหมือนกันนะคันนี้ก็กดเหมือนกันนะ
เหมือนกันค่ะใช่
โอเค
แต่เขาจะมีความพิเศษต่างจากคันเมื่อกี้นะคะเพราะว่าตัว
ยังไงครับ
trim ค่ะ จะเป็น pure carbon แล้วก็มีการเอาสี copper แทรกเข้าไปค่ะ
อืม
ใช่ปกติมันจะเป็นคาร์บอน
ตรงนี้ครับ
pure เฉย
ปกติ pure carbon แต่ว่าตอนนี้มี copper แทรกด้วยใช่ไหมครับ
ๆใช่ค่ะ
โหสวยมากเลยอ่ะ โอ้โหถ้าถ้ามีถ้ามีตังค์นะคันนี้ไม่รอดแน่ คันเดียวในประเทศไทยด้วยนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
โอเค ขอลองนะครับ โอเค เอ๊ะ พอขึ้นมาแล้วเนี่ย ผมว่า ผมรู้สึกอย่างหนึ่งคือมันแบบ รู้สึกถึงความหรูอะ คือตอนแรกเนี่ย คิดว่ามันจะออกมาสปอร์ตกว่านี้นะ แต่ว่าพอขึ้นมาแล้วมันเหมือน luxury car ครับ ใช่ไหม feel มันได้นะ แล้วก็อันนี้ผมว่าน่าจะขับไปได้ในหลาย ๆ ที่ขับในเมืองได้ขับในอะไรได้ เพราะว่ามันไม่ได้เตี้ยขนาดนั้นนะครับคันนี้ เพราะว่าถ้าเทียบกับหลาย ๆ แบรนด์ที่ทำสองประตูมาหรือว่ายังไงมาเนี่ย ผมว่าคันนี้น่าจะใช้ในชีวิตประจำวันได้ดี
ค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็คันนี้ก็ยังมีตัวนาฬิกาอิเล็กทรอนิกส์มาให้เหมือนเดิม แล้วก็ภายในเนี่ยก็จะมีตัวบอกว่าพลังงานไฟฟ้าเท่าไหร่วิ่งได้กี่กิโล แล้วก็ดูว่าชาร์จอยู่ตอนไหนนะครับ ผมว่าคันนี้ ในราคาเท่าไหร่นะครับ
สิบแปดล้านเก้าค่ะ
สิบแปดล้านเก้าแสนนะครับ
ใช
ถ้าใครสนถ้าใครมีความชื่นชอบในแบรนด์
่
Maserati อยู่แล้ว ก็น่าสนใจมากที่จะจัดคันนี้ แล้วก็ใช่ครับ คันนี้นั่งแล้วสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด สามารถนั่งได้สบายไม่ติดหัว แต่ถ้าสูงกว่านี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งอันนี้ไม่เกี่ยว
<laughs>
เดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึ่งของวันนี้นะครับ ของแบรนด์ Maserati ก็คือตัว เอส ยู วี เนาะ
ใช่ชื่อรุ่น
ใช่ไหม
Grecale ค่ะ
เกรคาเล่ใช่ไหม
ซึ่ง Grecale เราก็จะมีทั้งหมด sub-model เนี่ยจะมีตัว Trofeo ค่ะ เป็นน้ำมันตัวท็อปนะคะ ก็คือจะเป็นเครื่องสันดาปใช้เครื่องบล็อกเดียวกันกับ
อืม
เอ็ม ซี ยี่สิบ เอามาใส่ใน เอส ยู วี ค่ะ ก็จะทำให้มีความเหมือนรถครอบครัวที่ขับสนุกขับมันค่ะ
อืม อืม
ใช่ ลุยได้ สปอร์ตได้ ถ้าเวลาจะต้องอยู่กับครอบครัวก็รับลูกก็สบายค่ะอเนกประสงค์เหมือ่นกัน
ใช
แล้วก็เครื่องยนต์ตัวใหม่เลยเราจะเป็นตัว
โอ้
Folgore นะคะ เหมือนกับคันสปอร์ตเมื่อกี้เลย ก็คือจะเป็นไฟฟ้าล้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้แบตเตอรี่ลูกใหญ่มาก หนึ่งร้อยห้า กิโลวัตต์อาว แล้วก็วิ่งได้ประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตรค่ะ
อืม
ใช่
ก็คันนี้ก็เป็นรถพ่อบ้านอีกแล้วนะครับ คันนี้สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ แล้วก็เป็นรถครอบครัวได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวต้องดูอะไรนะ เบาะหลังอีกทีหนึ่งว่า แล้วก็
อ่า
ถ้าเป็น เอส ยู วี เนี่ยสำคัญที่สุดก็คือช่องเก็บของ
ใช่ค่ะ
ต้องดูว่าช่องเก็บของเนี่ยพอหรือเปล่า
อืม
เดี๋ยวลองดูภายในกันดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ เชิญด้านนู้นเลยค่ะ
คันนี้เนี่ยผมว่า feel คล้ายๆ Cayenne นะ ไม่ก็พวก จี แอล เอ อะไรอย่างเงี้ย ลองเข้าไปดูกันครับ
ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัว Grecale นะคะ ซึ่งภายในของเขาเนี่ยก็จะมีการตกแต่งที่ได้ inspiration มาจากตัว Gran Turismo เมื่อกี้เลยนะคะ จะเห็นว่าพวงมาลัยหน้าจอและก็นาฬิกาจะเหมือนกันหมดเลยนะคะ ก็เป็น เอส ยู วี เป็นรถพ่อบ้านที่ให้ความสปอร์ตมากๆเลยค่ะแล้วก็สำหรับตัวไฟฟ้าตัวนี้นะคะ
อืม
เบาะก็ยังคงคอนเซปต์ก็คือจะเป็นหนัง Nappa ผสมกับ Econyl ค่ะ ใช้เป็นวัสดุที่รักโลกด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็ Luxury ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
อืม
ใช่
ก็เดี๋ยวต้องลองดูเบาะหลังแล้วก็ช่องเก็บของนะครับ ว่ามันสามารถใส่ถุงก๊อฟได้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าใส่ถุงก๊อฟได้เนี่ย
ค่ะ
ผมว่าเหมาะมากกับคุณผู้ชายหลายๆคนที่
ค่ะ
ชอบหนีไปตีกอล์ฟกันนะครับ
ต้องบอกเลยว่าคันนี้สามารถพับเบาะได้แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ แล้วก็เรื่องการใส่ถุงก๊อฟเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะคะ
อืม
สามารถใส่ได้แม้กระทั่งไม่พับเบาะด้วยค่ะ
โอ
แล้วก็คนนั่งหลังนะคะ
้
นั่งสบาย legroom headroom เหลือเยอะนะคะ ลองขึ้นไปนั่งได้นะคะ
อืม ได้ครับอ่ะจากที่ลองมานั่งด้านหลังนะครับ ผมบอกว่าด้านหลังเนี่ย ผมว่ามีพื้นที่กว้างขวางนะ นั่งได้สบายเลยยืดขาก็ได้ แล้วก็มีตัวพับเบาะแบบนี้ที่มันแบบว่าเป็นตัว shape เดียวกับของเบาะหน้าด้วย แล้วก็ตรงนี้ตรงกลางครับยังมีที่พักแขนแล้วก็ที่ใส่น้ำให้ ส่วนตรงนี้เนี่ย น่าจะตรงนี้นี่น่าจะเป็นแอร์แบบว่าปรับแยกกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็น Air Controller สามารถปรับแยกกันได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นหน้าจอ
อืม
Touch Screen ด้วยค่ะ
ใช่ อันนี้เป็นหน้าจอ touch screen ด้วยสามารถกดตรงนี้ได้เลย สะดวกมากๆ โอเคครับ งั้นเราไปดูข้อสำคัญกันดีกว่าว่าด้านหลังพื้นที่เก็บของเยอะหรือเปล่า โอเคครับ อืม ขึ้นชื่อว่า เอส ยู วี ที่เก็บของก็เต็มที่เหมือนกันครับ
กว้างมากค่ะคือถ้าถ้าสมายขึ้นไปนั่งบนนี้นะคะ
ใช่กว้างมาก
เหยียดขานอนได้เลย
<laughs> ก็นี่ครับสามารถเลยนะพับเบาะด้านหน้าได้ด้วยใช่ไหมครับ
พับเบาะด้านหน้าแยกท่อนได้เลยนะคะ เป็นสามท่อนแยกได้เลยค่ะ
โอ้โอ้มี่ดึงตรงนี้ได้เลยนะ
ใช่
ไม่ต้อง
ดึงได้เลยค่ะ
โอ้สะดวกมากเลยอ่ะ
ใช
มีอย่างนี้ด้วย
่ ตรงนี้สามารถถอดออกได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่ากลัวอะไรมันเผยอออกเงี้ย ก็สามารถปิดได้ค่ะ
อ๋อ
ใช่
โอ้สะดวกเลยครับ อันนี้ผมว่าใช้ในชีวิตประจำวันง่ายเลยอ่ะแบบเนี้ยโอ้ผมชอบนะแบบเนี้ยได้เลยโอเคผมว่าคันเนี้ยเหมาะมากสำหรับคนที่แบบว่ามีครอบครัวแล้วเนาะ
ใช่ แต่ยังอยากซิ่งอยู่
ใช่ แต่ยังอยากซิ่งอยู่ใช่แต่ยังอยากซิ่งอยู่ครับ
<laughs> กลางวันรับลูกกลางคืนรับสาว
ใช่ใช่เฮ้ยว่าไป
อ่าไม่ใช่
ก็เห็นอะไรนะ
<laughs>
ตรงนู้นนี่มีที่รับรองแขกด้วยใช่ไหมครับของ
ค่ะ ใช่ มีห้องรับรองอยู่ค่ะ
ที่นี่ใช่เดี๋ยวลองไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นห้องรับรองสำหรับคนที่จะมาซื้อรถใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็จะมีห้องรับรองสำหรับลูกค้าที่มานั่ง config นะคะ ออกแบบรถค่ะ แล้วก็เอ่อลูกค้าที่อยากมาดู merchandise ค่ะ ก็มีของเอ่อสัมมนาคุณนะคะ ให้เลือกดูได้ค่ะ ใช่ มีหนัง มี texture ให้จับจริงๆนะคะแล้วก็ใครที่อยากได้ของกลับบ้านก็มาดูที่ตรงนี้ได้ค่ะ
อืม อืม ตรงนี้แปลว่าเราก็สามารถ
ค่ะ
config รถตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถจ่ายตังค์แล้วก็รอออเดอร์ได้เลย
ใช่ค่ะ
ตรงนี้นะครับเป็นโซนที่เซลล์บอกว่านี่คือห้องเชือดนะครับ เพราะว่าใครเข้ามาตรงนี้ก็เสียตังค์ทุกคน ใช่ไหมครับอ่าเชิญครับ
ได้
ตรงนี้เป็นโซนอะไรครับ
ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องสำหรับ configuration นะคะ ใครที่มาออกแบบรถนะคะ ก็สามารถมานั่งโซนนี้ได้เลยค่ะ ก็จะมีอาหารคานาเป้นะคะ เครื่องดื่มไวน์รับรองค่ะ แล้วก็มีหน้าจอทีวีนะคะสำหรับออกแบบรถด้วยค่ะ
อืม แล้วอันนี้นี่คืออะไรครับที่นี้
ใช่ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของน้ำหอมค่ะ ใช่ ที่ติดรถก็จะมีแบรนด์
ตัวน้ำ
partner มาร่วมด้วยค่ะสำหรับให้คำแนะนำสำหรับใครที่จองรถไปแล้วอย่างเงี้ยก็มีสินค้าอื่นๆด้วยแนะนำให้ค่ะ
อ๋อ โอ้โหขนาดผมยังไม่เลือกครับ ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลย โอ้มีแววเสียตังค์แล้วครับ ต้องรีบออกก่อนตรงนี้ไม่ได้เลยครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นโซนอาหารที่เขาจัดไว้ให้คนที่มาดูรถเขาได้กินอะไรกันเนาะใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นคานาเป้ขนม
โอเค
snack ค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของโชว์รูม Maserati ที่มอเตอร์โชว์ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ อันนี้ก็ขอฝาก contact ของพี่หน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะสำหรับใครที่สนใจรถยนต์ Maserati นะคะ หรือแม้แต่เป็นแบรนด์ในเครือบริษัทนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Aston Martin หรือ Rolls-Royce นะคะ ติดต่อสมายได้เลยนะคะ เป็น sales consultant ของบริษัท Millennium Group ค่ะ
อืมใช่ครับพี่สมัยนี่ผมบอกเลยให้ข้อมูลดีมากเลยครับแต่ให้เบอร์ได้เลยนะพี่
ได้ค่ะ ถ้าสนใจติดต่อนะคะ ก็มี ไอ จี ค่ะ สมายจุด supercar girl นะคะ แล้วก็เบอร์โทรติดต่อที่ ศูนย์ หก ห้า ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ห้า นะคะ บริการทุกระดับประทับใจค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับ
ได้ขอบพระคุณมากค่ะ